ถือเป็นการตอกย้ำและสร้างความมั่นใจให้กับเหล่าบรรดาหนุ่มๆสาวๆนะคะที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดูดีขึ้นด้วยการศัลยกรรมได้ไม่น้อยสำหรับโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะคะโรงพยาบาลศัลยกรรมชื่อดัง ที่เหล่าบรรดาคนดังแล้วก็เซเลบทั่วฟ้าเมืองไทย ต่างไว้วางใจเข้าใช้บริการ จนได้รับการโหวตนะคะให้เป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมยอดเยี่ยมแห่งปี จากสถาบัน Thailand Digital Award ไปเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งทางคุณดาวนะคะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมาสเตอร์สไตล์จำกัดมหาชนยังได้ทำการเปิดเผยต่อสื่อมวลชนนะคะถึงความสำเร็จในครั้งนี้ให้ได้ทราบกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
จริงหรือไม่คะที่ศัลยกรรมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการชะลอวัย จะพูดแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ถ้าพูดกันให้แง่ของจริงๆแล้วเนี่ยมันคือว่าสวยชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นในนามของตัวแทนของ Masterpiece นะคะเราก็รู้สึกยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจกับรางวัลนี้ค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็จดทะเบียนเข้าในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะซึ่งเราเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมเจ้าแรกด้วยแล้วก็ลูกค้าโดยส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็มาจากช่องทางโซเชียลแล้วก็ดิจิทัลเป็นหลักค่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทุกๆที่อะค่ะเรื่องคนเนี่ยเป็นปัจจัยหลักแล้วโดยเฉพาะโรงพยาบาลศัลยกรรมเนี่ยค่ะเรื่องแพทย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากๆโดยคุณหมอเสอะค่ะหรือว่า CEO ของเราเนี่ยต้องบอกว่า break through หลายๆกฎไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างโรงพยาบาลนี้มากกว่าการเป็นคลินิกการมองในเรื่องของความเสี่ยงรูปแบบต่างๆตลอดจนการดึงดิจิทัลเข้ามาใช้ภายในโรงพยาบาลจนมีเทรนด์เป็นที่นิยมค่ะค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นในเรื่องของการบริการเป็นหลักเราเนี่ยเน้นความพึงพอใจของลูกค้าคุณหมอของเราทุกคนเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเลยเหมือนกับนักจิตรกรค่ะเมื่อนักจิตรกรเนี่ยวาดภาพได้อย่างดีเยี่ยมความมั่นใจของลูกค้าคือสิ่งที่สำคัญดังนั้นเนี่ยลูกค้าโดยส่วนใหญ่จึงเลือก Masterpiece ค่ะสิ่งที่ Masterpiece โดดเด่นที่สุดต้องเป็นเรื่องจมูกแน่นอนจมูกของเราเนี่ยเป็นแบบ Nose Open Reconstruction นั่นคือการปรับโครงสร้างจมูกนะคะตามรูปของใบหน้าให้เข้ากับแต่ละบุคคลค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเทรนด์ตอนนี้ค่ะนวัตกรรมเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดการที่เราหยิบในเรื่องของนวัตกรรมมาให้ถูกต้องมาควบคู่เข้ากับประสบการณ์จะทำให้เราเนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดดูจากผลงานที่ออกไปของลูกค้าของเราได้ค่ะ Masterpiece ค่ะเรามองตัวเองเป็น Hub Surgery นะคะทุกๆที่ต้องบินมาทำที่ Masterpiece ไม่ว่าคุณเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ไหนก็ตามคุณจะเชื่อมั่นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาที่ Masterpiece คุณจะได้รับแพทย์ที่ดีที่สุดค่ะ แน่นอนค่ะ ในเรื่องของการเปิดประเทศเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งในเรื่องของการเติบโตสำหรับโรงพยาบาล Masterpiece ก่อนช่วงโควิดค่ะ เรามีอัตราของต่างชาติเนี่ยค่ะอยู่ประมาณ 20% แต่ว่าในช่วงโควิดเนี่ยลดเหลือประมาณ 6% ตอนนี้ถ้าเราสังเกตว่าจากการเปิดประเทศแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าดูหรือว่าหลายๆคนเข้ามาที่โรงพยาบาลจะเห็นคนเริ่มลากกระเป๋าไปมานะคะ ตรงนี้ค่ะแสดงว่าเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่าต่างชาติเริ่มกลับเข้ามาแล้ว เราเชื่อในเรื่องของการเติบโตจากต่างชาติค่ะ ประเทศที่เข้ามาทำกับ Masterpiece มากที่สุดเนี่ยตอนนี้คือจีน เวลาจีนเข้ามาเนี่ยมักจะเลือกไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมหน้าอกก็ตาม ตัวจมูกก็ตาม หรือว่าดูดไขมันก็ตามค่ะ ทุกๆขั้นของความสำเร็จค่ะ เรานับว่าตรงนั้นเนี่ยเป็น base camp หนึ่งเท่านั้น และเราก็ต้องก้าวกระโดดค่ะ อย่างตอนนี้ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วนะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนกับ commitment ให้กับนักลงทุนแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ว่า Masterpiece อะค่ะจะมีการเติบโตอย่างไรบ้าง รวมถึงการตอบโจทย์ในเรื่องของความยั่งยืนระยะยาวค่ะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดเดี๋ยวนี้เวลาคนไปทำศัลยกรรมอะค่ะเขาเรียกว่าไม่ปิดกันแล้ว ถ้าเกิดว่าบนโต๊ะทานข้าวเนี่ย เอ้ยวันนี้เพื่อนมา เอ้ยไปทำจมูกมาใช่ไหม บนโต๊ะทานข้าววันนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นการคุยเรื่องจมูกทันที ถ้าย้อนกลับไปสัก 4-5 ปีที่แล้วอะค่ะ คนทำศัลยกรรมเนี่ยจะไม่กล้าเปิดเผย แล้วก็จะบอกว่าป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลบ้าง แต่พอออกมาปั๊บหน้าสวยสดใส หรือว่ามี body ที่ดูดีขึ้นนะคะ ตอนนี้เป็นเทรนด์ใหม่ค่ะ ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะเปิดเผยตัวเอง ได้รับการยอมรับในสังคม เพราะว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักก็ตาม ในเรื่องของ significant ก็ตาม รวมถึงในเรื่องของการสร้างความมั่นคงหรือ certainty ให้กับทุกๆคนที่ก้าวเข้าไปใช้ชีวิตในสังคมค่ะ จริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามองในมุมของตัว Masterpiece เนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะคะ สิ่งที่แตกต่างเนี่ยคือถ้าคุณอยากไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีเนี่ยคุณต้องมีbudget ประมาณนึง แล้วก็รวมถึงในเรื่องของคุณต้องมีวันหยุดที่สามารถยาวได้ ไม่ว่าจะเป็น 15 วันถึง 1 เดือน แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของฝีมือของแพทย์เนี่ยจะบอกว่าแพทย์ไทยตอนนี้ค่ะ ไม่แพ้เกาหลีเลย โดยเฉพาะของ Masterpiece เนี่ยค่ะ เรามีทีมอาจารย์แพทย์จากเกาหลี บินมาสอนเทคนิคนะคะ กับแพทย์ของไทย ดังนั้นเนี่ยอยากได้เทคนิคไหนเพียงคุณเลือกมาค่ะ